สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพามาทำเต้าส่วนข้าวโพดมะพร้าวอ่อนสูตรทำขายกำไรดีค่ะ พร้อมเคล็ดลับวิธีการทำยังไงให้น้ำเต้าส่วนของเราเหนียวข้นหนืดอยู่นานทั้งวัน แล้วก็ใสสวยงามน่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยนะคะ ตัวเนื้อเต้าส่วนเหนียวข้นหอมข้าวโพด เนื้อมะพร้าวอ่อนเน้นๆ ทานคู่กับกะทิมันๆเค็มๆ ก็จะหอมหวานมันเค็ม อร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของข้าวโพดก่อนนะคะ ข้าวโพดเลือกข้าวโพดหวานที่สดใหม่ ปอกเปลือกเอาเส้นใยออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยค่ะ แล้วนำมาฝาน เอาแต่เนื้อนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทำในส่วนของตัวกะทิราดหน้าขนมของเราไว้ก่อนเลยนะคะ ส่วนผสมหลักเลยก็จะมีกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี ขาวข้นหอมมันพ่อคั้นสดจากมะพร้าวคัดพิเศษ มาพร้อมกับฝาแคปเปิดใช้ง่าย แค่เขย่า บิด แล้วก็เทค่ะ บรรจุแบบระบบ ยู เอส ที คงความสะอาดถูกสุขลักษณะ อร่อยได้ทั้งเมนูข้าวหวานเลยค่ะ ใช้แล้วใช้ไม่หมด ปิดฝาให้สนิท แช่ตู้เย็นช่องธรรมดา เก็บต่อได้อีก สามถึงห้า วัน ขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นของแต่ละบ้านนะคะ ใช้แล้วยังสามารถตัดชิ้นส่วนด้านภาษาไทย ส่งเข้าร่วมแคมเปญกะทิอร่อยดีรวยทะลุสิบล้าน แจกทองทุกภาคทั่วไทยปีสองด้วยนะคะ อร่อยดีคำที่มีคุณค่าการันตีคุณภาพโดยเชฟชุมพล เชฟมิชลินสตาร์สองดาวเลยค่ะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook กะทิอร่อยดี หรือจะสแกน คิว อาร์ Code หน้ากล่องตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเราได้กะทิที่ขาวข้นหอมมันเหมือนคั้นสด คั้นใหม่ๆแล้ว จากนั้นเราจะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็แป้งข้าวเจ้าเพิ่มความข้นค่ะ ใครไม่ชอบข้นไม่ต้องใส่ก็ได้ จากนั้นให้เราคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ พอเราคนจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ยกขึ้นตั้งเตาต้มให้สุกดีเลยค่ะ เปิดเตาไฟอ่อนค่ะ คนตลอดคนเรื่อยๆ ต้มต่อจนกะทิสุกดี แต่ไม่ต้องเดือด เดี๋ยวกะทิจะแตกมันไม่อร่อยนะคะ ต้มให้พอสุกพอค่ะ พอเราต้มจนทุกอย่างสุกดีแล้ว ให้เราปิดเตา ยกลงพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำแป้งไว้ใส่ตัวเต้าส่วนข้าวโพดของเรากันต่อเลยนะคะ เตรียมชามผสมใส่แป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งเท้า เพิ่มความเหนียวหนืดแล้วก็เหนียวนานนะคะ ใครไม่มีแป้งเท้าใส่แป้งมันอย่างเดียวเลยก็ได้ แต่ใส่แป้งเท้าด้วยจะเหนียวข้นเหนียวหนืดนานอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วทยอยใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เราจะคนแป้งให้ละลายกับน้ำเปล่า ดีก่อนนะคะ พอเราคนจนแป้งละลายเข้ากับน้ำดีแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ส่วนความเหนียวข้นก็ปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ตั้งหม้อตั้งกระทะเปิดเตาใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยใบเตยหอม แล้วก็ต้มต่อให้น้ำเดือดให้ความหอมของใบเตยออกมาเลยนะคะ พอเราต้มจนน้ำร้อนน้ำเดือดดีแล้ว ความหอมของใบเตยออกมาแล้วค่ะ จากนั้นที่เราใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือตัดหวานค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอเราคนจนเกลือจนน้ำตาลละลายดีแล้ว จากนั้นให้เรานำแป้งที่ผสมละลายไว้ มาค่อยๆ ตักเทใส่ลงไปค่ะ เทแล้วก็คน ให้ละลายเข้ากันดีเลยนะคะ น้ำต้องร้อนต้องเดือดก่อนค่ะ เทแล้วก็คนให้ละลายเข้ากันดี ไม่งั้นแป้งจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ พอเราคนจนแป้งละลายเข้ากันดีแล้ว สุกใสดีแบบนี้ละค่ะ ให้เราใส่ข้าวโพดที่ฝานไว้ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันดี ต้มต่อจนข้าวโพดสุกเลยนะคะ พอเราคน พอเราต้มต่อจนข้าวโพดของเราสุกได้ที่ดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีเลยค่ะ ต้มต่ออีกสัก สองสาม นาทีให้มะพร้าวสุกดีจะได้ไม่บูดไม่เสียง่ายนะคะ พอเราต้มจนมะพร้าวสุกได้ที่ดีแล้วก็ปิดเตาเป็นอันใช้ได้นะคะ ข้าวโพดเน้นๆมะพร้าวอ่อนเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาจะทานเตรียมชาม เทน้ำกะทิลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเต้าส่วนของเราค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมเลยค่ะ อืม เต้าส่วนหวานกำลังดี น้ำกะทิ มันๆ เค็มนิดๆ เวลาทานทุกอย่างคู่กัน เข้ากัน เข้ากัน อร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เวลาเราจะขายก็เตรียมกระปุกที่ทนความร้อนได้นะคะ วันนี้แพรใช้กระปุกขนาด ห้าร้อย มิลค่ะ ทนความร้อนได้ หนึ่งร้อย องศาเลยนะคะพอเราตักใส่กระปุกเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ราดกะทิใส่ลงไปค่ะ พอเราราดกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาให้สนิทดีเลยค่ะ ให้ลงล็อกดีเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วค่ะ กระปุกใหญ่ๆแบบนี้ขาย สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทยังไงก็ขายได้ขายดีมีกำไรค่ะ ส่วนใครอยากได้กำไรมากน้อยก็ตักไปตามชอบได้เลยนะคะ แล้วกำไรก็ขึ้นอยู่กับราคาของต้นทุนของวัตถุดิบของแต่ละคนที่เลือกมาใช้ค่ะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ